สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่กับบ่าวโออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเวลาแรงๆเนาะพี่น้องประมาณ สี่ห้า โมงแรงแหละบ่าวโอลิก็ได้เข้ามาหา พ่อใหญ่วันไซอีกแล้วพี่น้องกับแม่ใหญ่ปั่นเนาะพี่น้อง กับมื้อนี้ทางบ่าวโอลิก็เข้ามาก็มีเรื่องราวแหน่น้อยนึงกับกำลังใจมาให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นได้บอกบ่าวโอลิเอากำลังกำลังใจมาให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆก็ให้เพิ่นสู้ต่อไปนะพี่น้องซ้ำว่าสิ มีเงินมีคำซื้อดินหรือว่าซ้ำที่มีหว่องอยู่หว่องเซาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ให้บ่าวโอลิเป็นภารกิจให้ในมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อก็ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่น เอา ภารกิจนี้ให้พี่น้องเอ้ยหรือว่าเอากำลังใจนี้ให้ฝากนำบ่าวโอลิมา เนาะพี่น้องเอ้านี่เด้ นี่ท่านผู้ชมเป็ด ว่าแอนดอกแนวอื่นเป็นอย่างนะพี่น้องจังเข้ามาอยู่กับล่างเทียงเฮือน ฝนตกนี่ผู้ ฝนตกผู้ เบิ่งเฮือน เฮือนกับสภาพฝนตกกับพาลงมัดบ่จักสิลี่อยู่ใส่เลย ทางบ่าวก็ได้ขึ้นอยู่เทิงนะบ่เฒ่าไป ขึ้นอยู่เทิงได้บ่นี่ ได้ได้ไปไปฝนตกห่ำนี่นะ เอ้าสบายดีเนี่ยลืมเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดี เมียเจ้าหึงบ่จังมานี่
จังวะ
สิถ่าสัมภาษณ์เมียเจ้าพร้อมไหมนี่ ฝนตกหยิบได้นี่น้องพะเฒ่า
เออ
โอ้ยามมันตกแห้งเลยเบาลิเสียเยอะเมื่อได้นี่นี่
โอ้
อ้าวก็บ่ได้ฝนตกหูดู
ยัน
มืดมาแล้วผู้
ยันอยู่น้ำงัวอยู่เด้อ
ไปไปจ้าขึ้นไปถ่ายแต่เจ้านี่ละ ฉันว่าอยู่น้ำงัวก็อะไรเพิ่นกับเรียกเพิ่น งัวท้องบ่ตอนนี้นะ
โดยโดยโดย
งัวท้อง
เด้อเด้อหัวหางเด้อย่าเด้อ
บ่ปดบ่ปดบ่ปด
เอามันมืดแล้ววะ
อู้บ่เป็นหยังดอกมือก็ไต้ไฟเอาตัว
แต่ไผใส่
เอ้าไต้ไฟน้ำข่อยนี่นะข่อยมีไฟอยู่นั่ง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 อยู่ฝุ่นก็ได้
บ่มี บ่
อู้
โอ้ย
โอ้
สี่สภาพการเฮือนน่ะ
ย นี่เด้ไฟข่อยมีอยู่
<laughs>
อ้าวสบายดีสบายดี
สบายดี
เป็นยังไงช่วงสามมื้อวันนี้เห็นข่อยเข้ามาดีใจบ่
ดีใจแล้วยาย
ฮะดีใจ
โดย
คือดีใจเห็นข่อยเข้ามา
คือว่า อันยามาอบอุ่นแล้วอบอุ่นผู้ขาเลย
เออ แบบว่ามีกำลังใจขึ้นบ่กันข่อยเข้ามามื้อใดนะ
ก็มี โดย
มีความหวังบ่คันเห็นข่อย
โดย ว่ามีความหวังแน่กับ บ่บ่ คือสิได้อะนะนะเพิ่นจะเข้ามานะความคิดของผู้ค้าอะนะ
เออ อืม
แต่คิดไป เรื่อยเปื่อยไปแล้วผู้ค้าก็ดี
เออ
<laughs>
คนมาด่าเจ้าดูบ่ได้ยินเมียเจ้าเล่านะ
แม่นมา
เพิ่นคือด่าเจ้าเพิ่นด่าว่าจะไดนะ
ดูด่าบักหมูบักหมาบัก
อืม
โอ้ขอโทษนะกับบักขี้หีขี้แตดมีหมดแหละ ก็อย่าผู้ข้าก็บ่นั่นเฮ็ดให้โตจนโตทุกข์ก็อดทน
ก็ย่าเท่าพ่อเฒ่าเอ้ยก็ย่าเพิ่นเด้
อยู่ด่าอะไรก็
อย่าก็บ่ต้องตอบโต้เพราะว่าเฮาก็เป็นคนทุกข์ยากซื่อๆเฮาบ่ได้เป็นคนบ่ดีเฮาบ่ได้หาลักเล็มของไผแล้วว่า
โดย บ่ โดย หือบ่เฮ็ดนั่นน่ะ
แม่นเจ้าก็ต้องบ่ต้องถือสาเพิ่น
บ่ ให้ผู้ข้ารักผู้ข้าปุ้นนี่ผู้ข้าบ่เฮ็ดแล้วตอนนี้บ่เอา
โดยอย่าเฮ็ดเด้อ
โดย
เฮ็ดบ่ได้ไปนะ
ถ้าว่าอยากแห้งๆก็เว้าบ่ร้อนๆซะก็สิมีแต่ขอกินเท่านั้น
ขอเอาเนาะ
โดย บ่หมู่บ่ฆ่าเฮานะนะ
โดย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 
บ่อยากกินกับหมู่ซังก็คือจังซี่แหละบักห่ามึงบักคูมึงหมดเท่านั้น
อืมแต่ก็
ก็คือว่าลักเล่มเนี่ยจับได้เขาจะฆ่า
ตั้งแต่ย้อนกลับไปย้อนกลับไปแต่ก่อนน่ะไปหาเลาะขอน้ำน้ำเขาเนาะ
แม่น
แล้วมันมันได้น้ำแล้วบาดนี้
เกิดเรื่องตัวนี้ขึ้นมา
โอ้ก็ย่าบอกว่าถึงเรื่องตอนนั้นก็ย่าพ่อเฒ่าเอ้ย
โอ้ <laughs>
มีแต่ว่าเริ่มใหม่ค่ะเฮาเนาะ
แม่น
อ๋อโดย ขาดกำลังใจบ่สามสี่มื้อมานี่
ๆเออขาดแหละ
โอ้บ่มีกำลังใจอีก
บ่มีแหละมีแต่อะไร
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ก็กินกับไปนั่นแหละจ้ะสองคำสามคำก็ย่างหนี
เออกินข้าวบ่แซ่บอีก
บ่มันคิดหลาย
เออ
มันเอาไปมามันบ่คิดฮอดอยากเข้านะ
คือสิคิดหลายแท้บ่เฒ่า
เออ
คือคิดหลายแท้
คิดก็บ่ได้หลายคิดอยาก
จักเล็กจักน้อยบ่
ได้ นะ คิดอยากได้อยากมีคือบ้านคือเมืองนั่นแหล้ว
อืม
แล้ว สุดท้ายก็เลยบ่ได้คือบ้านคือเมืองก็เหงาแล้วบัดนี้
โดยโดย เดี๋ยวค่อยสิบอกพ่อเฒ่าว่าอัน
โดย
เอฟ ซี นี่นะ เอฟ ซี อันของข่อยเองของพ่อเฒ่านี้ เพิ่นติดตามรับชมแล้วเพิ่นก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมาหลายคนเป็นร้อยเป็นพันคนผู้ใดนี่
โดย โดย
เพิ่นให้กำลังใจนะ
โอ้
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ใจโตน
สาธุแหละย่าขอบขอบใจ
สงสารเพิ่นก็ให้กำลังใจ
โอ้ฟ้าเหลื่อม
ฟ้าเหลื่อมบ่โอ้ยอย่ามันอย่ามัน
โดย
อย่ามันเถอะ อ๋อฟ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบ้าลุยสิเปิดยนต์ไว้ก่อน เขาบอกว่าถ้าฟ้าเหลื่อมให้เปิดยนต์ไว้ มันจะบ่เกี่ยวกันบัดนี้
โดย
เพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าธรรมดาเด้บัดนี้มันสัญญาณบ่ได้เข้า ตามที่เด็กน้อยเล่าสู่ฟังว่าซั่นซะ
โดย
โอ้เมียเจ้าให้ซุมื้อบ่เมียเจ้า
เมียให้คุมื้อแหละ
เออเราเว้าง่ายๆเราคน คือเด็กน้อยเนาะ
โดย
เอิ้นเรามาเด้อกันเราเห็นเราเด้อ
อะ แม่นบ่แม่นบ่
ข่อยอยากสัมภาษณ์เราพร้อมนะ
มาแล้วบ่
ว่าเรา
คือเออๆๆๆ
น้อยใจบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะบ่แม่นก็มานั่งอยู่พ่อเฒ่า
โดย บ่อนนั่นแหละบ่อน ด่าผู้ข้าสุดนั่นแหละ
กินข้าวบ่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วมื้อนี้
ฮะ
กิน
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วกินแล้วกินข้าวกับป่นจิโลจิโลนี่ดิ
อืม
สามสี่ตัวนี่สามสี่ตัวก็ยังบ่ได้หมดเลยนี่เดี๋ยวยังค้าง
เออใครขุดมา
<laughs> เมียไปขุด
อืมขุดจิหล่อมาป่น
โดย
ป่นดิบบ่
บ่แหล้วป่นสุกนั่นแหละหยา
โอ้หรือว่าป่นดิบบ่ได้ใดป่นดิบมันเสียสุขภาพใด
โอ้ย บ่กินบ่กินดิบ ดิบ
เพราะว่าอาหารดิบนี่มันสิเข้าไปเน่าอยู่ในท้องเฮา
แม่นแหละ
แล้วมันสิถ้าท้องเฮาบ่ดีมันก็สิเจ็บท้องเฮ็ดเป็นอาการเจ็บท้อง
แม่น โดย
พยายามกินสุกไว้เกิดโรคเกิดนั้นเนาะ
โดย
โดยโดยพ่อเฒ่าโอ้เบิ่งสภาพกับพี่น้องพู้
<laughs>
ฝนฟ้าลงแล้วตอนนี้
พุ่น
เสานอนกึ่งดึงอยู่กับสิดอกทิ่มแล้วบาดนี่เสาเสาไม้ใหญ่ดอกทิ่มแล้วแป้นก็แป้นก็กรอบก็ยังไปแล้วเนาะพ่อเฒ่า
ดอกเบิดแล้ว โอ้ตกอยู่กะล่างก็บิดหมดเลยเด้
ไหม้บ่
ไม้
เอ้าคือบิด
บิดเป็นอะไรบิดแล้วเหงาอยู่ก็มี
เออสิจะได้บาดมันโดน
บ่เชื่อ บ่เชื่อว่าภูเขาว่าเป็นเบิ่งเอาอยู่ล่างบิดเลย
คือซ่อนไว้อยู่เนาะ
ซ่อนไว้อยู่ก็ยังบิดจักวิธีใดบ่รู้
อ๋อ จำเพาะเฮาบ่ได้หนีบไว้เฮาก็ว่าสิได้เฮ็ดไว้เนาะ
ย้านเฮียเอาว่าสิได้เฮ็ดไว้แหละผู้ข้าก็เลยบ่ได้คิดว่าสิหนีบบัดนี้นะ
อ๋อ ต้อง ฟ้าวๆแล้วบาดนี้
โดย
ยากได้เห็นไม้บิดเนาะ
อ้าวตอบบ่เข้ากันนั่นแหละมันก็เรียงเล็กเข่งโลดแหละ
อืมโดยโดยอ้ายพี่น้องเอ้ย
<chuckles> <coughs> ไปทางไผทางมันแล้วก็แล้วแหละ
แล้วก็ยั่วเมียแต่ละมื้อค่ำมา
อืม
ยั่วเมียเมียกับให้แล้วว่าฝนก็มาตกฝนตกแล้วก็บ่มีวังอยู่อีกอยู่แต่วันนี้ก็พระใช่บ่นี่
โดย พระแหละมาลมมาแรงนี่เรียบร้อยเลยแถวนี้ทางในก็คือกันทางในก็เรียบร้อยทั้งน้ำน้ำเดียวเพราะว่านี่เด้ตัวชายคานี่เด้
เออ อืม
ทางนี้มันรั่วเด้นะ
โอ้หัวลงพี่น้องนี่ดิมันบ่ได้แม่นนั่นบ่แม่นธรรมดาเด้
บัดนี้มันรั่วลงมาก็เปียกหมดแล้วบัดนี้บ่มีบ่อนอยู่เลย
ข้าวสารเด้หาแนวปกบ่ข้าวสาร
โดย
เออ
ข้าวสารอันนั้นแล้วข้าวสารบ่าวเชียงใหม่มื้อนั้นแล้ว
เออหาแนวปกไว้
เด้
เออปกไว้เด้อ
ผ้าห่มปกเนาะ
ไว้กินเด้
โดย
เพื่อเฮาเฮาหาเงินซื้อข้าวแฮ่งยากกว่าแนวอื่น
แม่น แม่น
ถ้ามีที่ดินอยู่แล้วก็สิปลูกผักปลูกหญ้าพอได้ขายสมมุติว่าได้ที่ดินตอนนั้นมันสิ
โดย
ดินงามแน่ประมาณนี้นะ
โดย
เนาะ
โดย
มีน้ำมีในฮดเนาะ
เด้มื้อก่อนผู้ข้าก็ยังปลูกผักบัดนี้ปลูกแล้วเพิ่นสั่งให้เลิกว่าสิเฮ็ดสวนผู้ข้าก็เลิกเลยบัดยาจะคันมาต่อตัวนี้อีกแล้วโอ้โฮแล้วก็หมดปัญญาสองรอบซ้อนสามรอบซ้อน
เออ ก็เลิกเนาะ โอ้ ซ่อมลอกซ่อนเนาะพ่อเฒ่า
ก็ยันเลย
หือแต่ย่าถ้าพ่อเฒ่าบ่ว่ากันตัวนั้นก็ได้เนาะมีแต่เริ่มต้นใหม่ทำใจแล้วก็สู้ต่อ
โดย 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 โดย
เด้อพ่อเฒ่าเด้อให้อดเอาจังใดก็ได้ถ้ามีที่อยู่ใหม่พุ่นละเฮาจังเอาไปปลูก
โดย โดยโดย โดย
ในตอนนี้บุญเฮาอาจสิบ่ทันมาฮอดจอดบ่ทันถึง
โดยโดยโดย
เนาะ
โดย
ก็ให้อดให้ทนไว้นั่นแหละ
โดย
เฮาก็พยายามเข้าวัดเข้าว่า
โดย
บ่เข้าบ่แม่นเข้าแต่โบสถ์ได้เข้าวัดพร้อมหั้นนะ
บ่ วัดเพิ่นผู้ขาไปมื้อนี้ไปอันนั้นมื้อนั้นก็ไปลงจังหันบ่เด้
แม่นบ่
ลงกวาดบาตรได้ให้เป็นหยังก็ได้ลงกวาดบาตรมื้อนี้
วัดอยู่ไส
วัดเด้วัดอันนี้น่ะตาแพลงกวาดบาตรได้
อ๋อ อ๋อลงใส่บาตร
โดย
โอ้ใส่บาตรโลดพ่อเฒ่าเอ้ย
โดย
ใส่บาตรอันใส่พระให้จั่วนำเพราะว่าทางบ่าวโอลินี่มีอันความนับถือทั้ง
เว้าง่ายๆ แม่น
พระพุทธเจ้าหลายพี่น้องเอ้ย
เว้าง่ายๆ
ก็เลย
ขั้นต่อไปผู้ข้าก็สิได้ขอเลิกแล้วตัวนี้
อ๋อก็บ่
ขอออกแล้ว
โดยโดยก็บ่เว้าถึงดอกเนาะตอนนี้น่ะบ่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 เว้าถึงก็นับถือเพิ่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยัง ยังจึ้งอยู่ยังครึ่งๆอยู่นะ
แม่นับถือเพิ่นนับถือเพิ่นแต่ละอันเนาะ
อืม โดย
ก็บ่เว้าพาดพิงถึงแต่ละอันเฮาก็บ่ได้ออกเว้าออกชื่อเสียงบ่ได้เว้าถึงอันหยังเด้อพี่น้อง
โดย หือเว้าเพื่อว่าแต่ว่าว่าสิเลิกหั้นนะจักเลิกตอนใดบ่ทันรู้
แม่
แล้วเท่านั้น <chuckles>
แม่นอันนี้บ่าวโอลิบ่ได้เคยชี้นำหยังไดนี่พี่น้องเนาะ
โดยโดยแม่น
แต่ทอดแต่บ่าวโอลิบอกว่าให้ไหว้พระไหว้เจ้าแต่ว่าเฮาเห็นอิหยังเฮาเคารพอะไรเฮาก็เห็นหมู่เคารพอิหยังสิ่งที่หมู่เคารพเฮาก็เคารพนำเพราะว่าเฮาบ่ลบหลู่ของไผ
โดย แม่นล่ะ แม่น
ว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย
พ่อเฒ่า โอ้เดี๋ยวบ่มื้อนี้นะทางอันบ่าวโอลิเองนี่มีอันกำลังใจเล็กๆน้อยๆมาให้เด้อลุงวันชัยเด้อให้เจ้าสู้ต่อก่อนให้อดทนไว้
อือฮึ โดย โดยโดย สาธุละย่าอยู่ดีมีแรงก็ขอบขอบใจหลายๆโดย
มื้อนี้มีกำลังใจผู้ใหญ่เพิ่นให้กำลังใจมาให้ภารกิจกำลังใจมาว่าซั่นซะใส่ภารกิจ
โดย ให้อยู่ดีมีแรง
ให้กำลังใจลุงวันชัยเพิ่นเนาะพี่น้องพอได้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแหละ
โดย
กำลังใจเพิ่นก็คือเงินพี่น้องจำนวนหนึ่งล้านกีบเนาะพี่น้อง
โดย
เงินจำนวนหนึ่งล้านกีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งล้านกีบพี่น้อง
โดย
เงินที่มอบให้ลุงวันไซเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็บ่อยากให้เราไปเก็บกระป๋องกระโบกกระป๋องในช่วงนี้เนาะพี่น้องบอกเราเก็บบอกต้องไปเก็บกระโปงกระป๋องเด้อสิให้แล้วบ่น่ะสิให้แล้วบ่อย่าเผาให้อันนี้เพิ่นอันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเจ้าย่านเจ้าไปเก็บกระโปงกระป๋องด้วยความเป็นห่วงของเพิ่นเพิ่นผู้เบิ่งในคลิปเพิ่นผู้นะด้วยความเป็นห่วงของเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็เอาเงินให้มอบภารกิจให้บ่าวโอลินี่มอบภารกิจให้บ่าวโอลินี่นะเอาเงินมาให้เจ้าย่านเจ้าไปเก็บกระป๋องย่านเจ้าบ่มีบ่มีอยู่มีกินในช่วงที่เจ้าท้อแท้นี่นะเพิ่นละเลยเอาเงินให้บ่าวโอลิล้านกีบนี่มามอบให้เจ้าพ่อเฒ่ากับเมียไว้เจ้าประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
โดยโดย
เงินล้านกีบพี่น้อง พอเท่าให้อีกแล้วพี่น้อง ให้แล้วตื้นตัน ให้เจ้าอดทนไว้อะไรพอเท่าเลย เคสนี่นี่ของบ่าวโอลินี่มีแต่น้ำตาพี่น้องเอ้ยบ่าวโอลิเองก็ยังเศร้าแต่ว่าบ่าวโอลิก็ต้องได้ อันภาคได้ entertain การอันนั้นเนาะเหงานำอยู่แต่ว่าจังไดบ่าวโอลิก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฮู้ตัวอยู่ว่าไผเป็นคนให้เนาะพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดสร้างสิผู้เพิ่นซื้อนั่นนี่ให้นี่แหละ
สาธุ
ซื้อกระตาดกระจีดนี่ให้นั่นแหละเพิ่นอีโตนเงินส่วนนี้ก็มันเป็นเงินเตรียมสิเฮ็ดเฮือนนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นได้บอกบ่าวโอลิว่า
คือเทน คือเทนบุญคุณของเพิ่นช่วยเหลือเนี่ยโอ้ ล้นเรือล่ะ
อันนี้เงินนี่เอาเอาไว้พอเราเก็บไว้
โดยสาธุละยายขอบคุณขอบใจหลาย
โดย ไว้ประหยัด
โดย
ใช้ประหยัดจ่ายเด้อเอายังให้ข่อยเบิ่งแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายออกก่อน มาโถ ตั้ง
สิบสิบใบก็บ่
ตั้งใจตั้งใจพออยู่ก็น้ำตาคู่เอง
โดยเอาไว้เอาไว้เถอะดงก่อนนับเบิ่งคู่อยู่ดอก
โดยโดยโดย ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
สิบใบใส่ถุงไว้เด้อเก็บไว้ดีๆ
โดย โดยโดยโดย
ให้เจ้าประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเด้อพ่อเฒ่าเด้อซื้อแต่แนวจำเป็นสิ่งที่เฮาจำเป็นนั่นแหละ
โดยโดยโดย โดย
ว่าจะเป็นอาหารบ่มาบำรุงตัวเองบ้างนะ
โดยโดย
เด้อ
ส่วนส่วนหลายก็มีแต่ของกินน่ะมันหนักหน่วง
โดยโดยแบบว่า
เพราะว่าข้าว
แนวแนว
ข้าวเฮาได้แล้วอะนะ
แนวใดพอคุดพอก้นได้คือจิหลอกจิหลอกก็ให้เมียเจ้าไปหาไปนั่นนำเด้อ
โดยโดยโดย
แต่ว่าเฮาสิซื้อกินแต่อันนั้นอะไรก็เฮาก็ เฮาก็ฮู้อยู่ว่าเฮาบ่มีเนาะ
โดย
เฮาก็ต้องประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเป็นกำลังใจของเพิ่น
โดย โดย
เพิ่นบ่อยากให้เจ้าไปเก็บกระป๋อง
โดย
ขนาดเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นยังเป็นห่วงเจ้าได้พ่อเฒ่า
โอ้ โอ้ บุญคุณของเพิ่นล้นเหลือเหลืออีหลี
เพิ่นเป็น เอ่อเพิ่นเป็นห่วงเจ้าเพิ่นย้านเจ้าไปนั่นไปนี่แหละ เจ้าก็ทำใจดีๆบ่ต้องให้บ่ต้องนั่นดอก เพิ่น เดี๋ยวทางเบาลิเดี๋ยวทางข่อยนี่สิพยายามระดมทุนช่วย
โดย
เด้อ
และจังได๋ก็ขอ
แต่ตอนแต่ตอนนี้ยังแต่ตอนแต่ตอนนี้ยังบ่มี เงินเพียงพอว่าซั่นสา
โดยโดย
บ่เพียงพอสิซื้อที่
และก็ขอคอยเบิ่งให้แยงผู้ข้าอาญา
โดยโดยโดย
และก็ ความทุกข์ความยากคือจังซี่แหละคือตาเห็นนี่แหละ
ฮะเอ้ากันจังใดก็นบมืออวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหน่เด้อ
เว้า โดยโดย สาธุแหละยายขอบมกขอบใจเด้อให้อัน อายุมั่นยืนขอเข้มแข็งไปเมื่อหน้าเด้อย่าเด้อ
โดยโดยโดย
อันที่ว่าช่วยเหลือผู้ข้าก็จะย่ำจู้จนไปนี่ สาธุล่ะ
โดยโดยโดยโอเค อ่ะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้องก็จนค่ำจนมืดเบาลีก็จักสิเมื่อบ่ใดเมื่อก็เปียกหมดยอดคือมาตกน้ำนี่แหละ กันเมื่อก็ได้
<laughs>
เนาะ แต่ว่ารู้สึกอีโตนสงสารก็เลยฟ้าวมาแน่พี่น้องเอ้ยถึงมันสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ฟ้าวมาแน่เพราะว่าเราต้องเอากำลังใจมาส่งเราเพราะว่ากลัวมื้อใดมื้อนึงเราไปเก็บกระโปงกระป๋องตามถนนหนทางน่ะมาย่านเจ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเพราะว่าจิตใจเฮาบ่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจเฮาลอยเด้
โดย แม่นแหละ
ก็เลย ย่าน เป็นข้อนั้นแน่นะก็เลยฟ้าวมาเนาะ
โดยโดยโดย
ฟ้าวมาให้กำลังมกกำลังใจกันต้องสู้ต่อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นข่อยเองหรือว่าเป็น
โดย
ลุงวันไซเองแถมเป็น เอฟ ซี พร้อมได้ต้องสู้นะพี่น้องเอ้ยสู้ช่วยกันนะนะสู้ช่วยกันสู้กดไลค์กดแชร์เพื่อผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นในความอีตนของลุงเนาะพี่น้องเว้าลิสิพยายามมาถ่ายเรื่อยๆถึงที่สุดนั่นแหละพี่น้องบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ตาม เว้าลิสิพยายามช่วยลุงวันชัยให้จงได้พี่น้องเนาะ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเบาลิก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
สบายดี
อโดยพี่น้อง
อืม